จ้ะ อืม แม่จะมาพูดถึงเมื่อคืนไปฟังลูกฟ้าใสมา อ่า ความก้าวร้าวของเด็ก ความก้าวร้าวของเด็ก มันมาจากไหน แม่เชื่อว่ามันก็มาจากผู้ใหญ่นี่แหละ เราอย่ามองข้าม จุดด้อยของตัวเอง นะ พวกเราผู้ใหญ่ทุกคนนี่แหละ พูดจากันหยาบคาย เออ บางคนก็สุภาพ อ่า คนพูดจาสุภาพ แต่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญ แต่สังคมไปให้ความสำคัญกับคนที่พูดจาหยาบคาย คนให้ความสำคัญกับคำว่าดราม่า คนให้ความสำคัญกับคำว่าขัดแย้ง แต่คนไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าปณีประนอม นี่คือจุดบอดของสังคมคุณนะโว้ยเว่าคือแต่ว่า <laughs> อ่า จริงๆค่ะ การที่เด็กก้าวร้าวมาจากไหน ทำไมเด็กจึงก้าวร้าว เด็กเขาก็เหมือนผ้าขาว ในวันที่เขาเติบโต เขาเรียนรู้จากอะไร ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กมันจึงก้าวร้าวมากกว่าแต่ก่อน เพราะมันมีโซเชียลนำทาง เห็นไหมคะ คนสมัยก่อนนี่ สมัยรุ่นแม่หญิงนี่บ่มีปัญหาเลย อ่า บ่ค่อยก้าวร้าวปานไหนดอก ยังรู้จักทดแทนบุญคุณพ่อแม่บ้าง แต่เด็กสมัยนี้ไม่เอาพ่อไม่เอาแม่นะคะ อ่ากอบโกยอย่างเดียวค่ะ ให้พ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินตายแล้วยังบ่นเหมือนหนี้เหมือนสินอยู่ ทำไมพ่อแม่จึงไม่รวย ทำไมพ่อแม่จึงไม่มีอะไรให้เลย ด่าพ่อด่าแม่ เพราะอะไร เพราะโซเชียล หรือเพราะสังคมมันเปิดกว้าง มันทุกคนมันมีกล้องไง เขาก็ให้เห็น แล้วคนรวยก็โอ้อวด โอ้ย ฉันเตรียมเงินให้ลูกฉันเท่านั้นเท่านี้ ส่วนคนจนเข้าไปดูก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจก็มาด่าพ่อล่อแม่ ว่าทำไมพ่อแม่จึงยากจนเกิดมาทำไมจึงลำบากลำบนจะไม่ไม่เตรียมของไว้ให้ลูก อืม ด่าหยาบคายสังคมมันตอนนี้คนไปให้ แล้วคนก็เอาไปออกทีวีนะ ใครด่าหยาบคายนี่ โอ้ย วิ่งเข้าหาสื่อต่างๆ เออ ไปสัมภาษณ์พูดจาด่า โอ้ย สบถคำหยาบหลายครั้ง นะ ก็ดูเอาก็แล้วกันว่ายังไงยังไงยังไง เดี๋ยวจะหาว่าแม่แซะเนี่ย แม่ แม่หญิงไม่ได้แซะ อันนี้แม่หญิงพูดถึงต้นเหตุของความก้าวร้าว ต้นเหตุของเด็ก ที่ไม่รู้จักรับผิดชอบต่อสังคม ลูกแม่หญิงก็เหมือนกัน เขาก็ก้าวร้าว แม่บอกได้เลยว่าลูกของแม่ก็ เป็นคนเกเร หรือเป็นโจร แม่บอกตรงๆ ถามว่าตัวแม่หญิงเนี่ยเป็นโจรไหมแต่ก่อนแม่หญิงไม่ได้เป็น แต่พ่อเขาอะเป็นนักเลง อืม พ่อของลูกนะ เขาจึงปลูกฝังมาจากพ่อเขาไง ปลูกฝังจากสิ่งรอบข้าง และปลูกฝังจากโซเชียล สมัยก่อน คนที่เป็นนักเลง อ่า ไม่ใช่สมัยก่อนหรอก ตอนนี้ล่ะ คนที่เป็นนักเลง คนที่ อ่า ยกพวกตีกัน อ่า มีการเอาไปออกทีวี นะ ชื่นชม เออ หรือคดี อ่า ฆาตกรฆ่าคนตายเป็นซูเปอร์สตาร์ มันเปลี่ยน มันเพี้ยนหรือว่ายังไง อืม คำว่าเด็กก้าวร้าวอ่ะ ต้นเหตุมาจากไหน ผู้ใหญ่ต้องหันมามองตัวเองแล้วว่า สังคมให้ความสำคัญอะไร ตรงไหน โซเชียล ชอบอะไร ชอบความรุนแรง ชอบด่าหยาบคาย เด็กทีนี้พอมัน โอ้โห คนนี้ด่าแล้วดังว่ะ กูต้องด่าบ้าง เห็นไหมคะ แม่หญิงก็ยังมาด่าเลย เพราะด่าแล้วก็มีคนดูไง แต่มาคิดมาคิดไปแล้วมัน มัน มันไม่ดีว่ะ อ่า แม่หญิงจึงหยุดด่า ต่อไปนี้จะพยายามไม่ด่าใครถ้าไม่จำเป็น อีหลี <laughs> นะคะ อ่า เด็กก้าวร้าว <coughs> ต้นเหตุเกิดจากอะไร สังคม นี่คือหลักเลย ค่านิยม สังคมที่มันเป็นอยู่ เขาชอบ คือเอายกตัวอย่างเหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ย อาจารย์เบียร์แกก็พูดหยาบ พูดแรง แต่ผู้ใหญ่อย่างพวกเราอ่ะฟังรู้เรื่อง แยกแยะได้ อ่า เพราะเราผ่านคำว่าเป็นผู้ใหญ่มาแล้ว แล้วเราก็เริ่มสู่วัยแก่แล้วไง แต่เด็กๆล่ะ เขาจะมีภูมิต้านทานทางความคิดเหล่านี้ไหม เขาจะแยกแยะเป็นไหม เพราะเขายังไม่เคยเป็นผู้ใหญ่ เขายังไม่มีประสบการณ์ คำว่ามึงมึงกูกู เขาเข้าใจหรือเปล่า เขาไม่เข้าใจนะคะ มึงกูควรใช้กับใคร อย่างพวกเราอะเรารู้ไง เราควรจะใช้กับคนกลุ่มไหน ควรจะใช้กับใคร แต่เด็กมันไม่แยกหรอก ต่อไปนี้เด็กก็จะพูดมึงกูกับพ่อกับแม่ จริงๆค่ะ ถามว่าการมาอธิบายเราควรพูดมึงกับกูกับคนกลุ่มไหน มันมีไหมล่ะ แล้วอธิบายแล้วเด็กเข้าใจไหม มันไม่เข้าใจหรอก เออ มันสนุกไปแล้ว แล้วมันก็เชื่อว่า เชื่อแต่ว่า เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคที่แข่งขันกัน อ่า ยุค เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพง มือใครยาวสาวได้สาวเอา คอนเทนต์บาป สังคมจะเน่าเฟะยังไงไม่เกี่ยว ขอแค่กูมีรายได้จากการทำคอนเทนต์ เห็นไหมคะ คอนเทนต์บาป จนน้องคนหนึ่งต้องจบชีวิต เพราะสังคมมันไปแบบนี้ สังคมมักแบบนี้ สังคมชอบอย่างนี้ แล้วเด็กๆเขาจะเข้าใจไหม อันไหนใช่ อันไหนไม่ใช่ อันไหนสมควร อันไหนไม่สมควร เพราะสังคมก็พาเขาเห็นแก่ตัวเหมือนกัน อ่า แม่พูดประเด็นนี้มีประโยชน์นะคะ คำว่าเด็กก้าวร้าวเกิดจากอะไร ใครคือต้นเหตุของคำว่าก้าวร้าวของเด็กในวันนี้ ขอบคุณทุกคนมาชมคลิปให้แม่และกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะคะ